สวัสดีครับผมคือตัวท็อปในวงการฉายาผมคือแบ็คหลุย วันนี้ผมมี Mazda สาม ปี สองพันเก้า ตัวท็อปเข้ามาใหม่นะครับ ตัวนี้จัดโปรโมชั่นให้เลยครับ ดาวน์หนึ่งร้อย บาท งวดเดือนละประมาณ สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง งวดนะครับ มาเรามาดูภายนอกกันเลยครับว่าสวยแค่ไหน คันนี้นะครับได้สีเดิมบางทั้งคันนะครับ สีเดิมบางทั้งคันนี่ครับ เดิมบางทั้งคันจริงๆครับรถคันนี้ใครได้ไปไม่ผิดหวังผมรับรองรับประกันให้เลย เดิมบางทั้งคันครับ เช็ครถด้วยคุณภาพแน่นอนเกรด เอ ทั้งนั้นครับ ภายในยังได้เดิมอยู่นะครับ รถคันนี้ ถ้าคุณ ถ้าคุณซื้อสดวันนี้นะครับ ขับอีกสามปีก็ไม่ขาดทุนนะครับ ผมการันตีให้เลย ขับอีกสามปีไม่ขาดทุนแน่นอนครับ นี่ ข้างหน้าสวยมากครับ แอร์เย็นช่วงล่าง เงียบกริบ ช่วงล่างเงียบกริบ ช่วงล่างเงียบกริบ ขับทางไกลสบายครับ เกียร์เข้านิ่มทุกเกียร์นะครับ ที่สำคัญครับช่วงล่างเงียบกริบ เงียบกริบ เงียบกริบ